สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับธนภัทรฟาร์มเกษตร วันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับ เราอยู่กันที่วัดห้วยหนึ่ง อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี หรือที่หลาย ๆ ท่านเรียกว่าสำนักสงฆ์ห้วยหนึ่งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ พระสวยมากๆ มีทั้งพระสังกัจจายพระศิวลีที่เราไว้สักการะบูชากันนะครับ แวะมาขอพรกันได้นะครับ และที่ผมจะบอกนะ วัดที่นี่วิวสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวิวสวยขนาดไหนช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ธนภัทรขอไปทำบุญก่อนนะครับ และเราก็มาทำบุญนะครับ ทำบุญระฆังนะครับ เขาจะไปติดไว้ที่โบสถ์นะครับ ใบละ 499 บาท เขียนชื่อและเขาจะไปติดไว้บนโบสถ์นะครับ และเราก็เดินทางขึ้นไปเลย โหบันไดยาวมากๆ แต่เราก็ต้องไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆ จ้ำครับ พอมาถึงก็หายเหนื่อยครับ พระพุทธรูปภายในสวยมากๆ โห เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยนะครับ ข้างในมีน้ำมนต์ให้ท่านด้วยนะครับ ท่านสามารถมาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อได้นะครับ และแล้วผมก็พามาชมนะครับ บรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ โอ้โห สวยมากๆ และนี่คือวิวที่ผมบอก สวยไหมล่ะครับ เห็นทิวทัศน์รอบๆสวนผึ้งเลยนะครับ และที่ผมยืนอยู่นี่ โอ้โห ข้างล่างคือเหวนะครับ และผมก็ไม่ลืมของฝากติดไม้ติดมือไว้บูชาที่บ้านนะครับ ฝากติดตามธนภัทรด้วยนะครับ คลิปหน้าไปเที่ยวไหนติดตามกันเลย